สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเด็กใต้พาลุยอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู บังชัยเขาจะทำขนมขายนะครับพอดีเขาทำขนมขาย เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่คันหน้าเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าบังไปไหนเลยนะครับเมื่อกี้ผมขับอยู่บังเลี้ยวไปอีกทางนะครับ ผมก็มารออยู่แถวๆนี้เพื่อบังจะมานะครับ ว่าจะหาร้านบังเจอไม่รู้อยู่ร้านอยู่ไหนครับ นี่ไง เจอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันดีกว่าครับ จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ บังมาขายอยู่ที่ป้อมตำรวจพอดีนะครับ ว่าโค้งพอดีเลย นี่ครับ นี่ครับ ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับ บังเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวไปเจอเจ้าของร้านดีกว่าครับ ของร้านอยู่ไหนครับ สวัสดีครับบัง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดู จัดร้านเสร็จดีกว่านะครับ น่ากินมากครับ อันนี้ก็เรียกว่าขนมกระเบื้องใช่ไหมครับบัง
เบื้อง
นุ่มเบื้องครับ
เบื้องกรอบ
นุ่มเบื้องกรอบ
มะพร้าวเราใช้มะพร้าวสด
มะพร้าวสดใช่ไหมครับบัง อันนี้มะพร้าวอะไรครับบัง
ฮะ
มะพร้าวอะไรครับ
พร้าวใส่ขนุน
ไอ้เปล่าน้ำหอมหรือเปล่าอะไร
เป็นพร้าวธรรมดาครับ
เปล่าธรรมดาใช่ไหมครับ
แต่พร้าวน้ำหอมก็เอามาใช้ในบางที่เวลามันออก พร้าวน้ำหอมอ่ะมันไม่ได้มีบ่อยไง
เปล่าได้ดีวะบัง
ถ้าพร้าวน้ำหอมมันจะหอมว่าครับมันจะดีว่า
พร้าวน้ำหอม
เวลาเราเอาน้ำ
เดี๋ยวไปดูฝั่งบังกันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นน้
น้ำผสมแป้ง
ำผสมแป้งใช่ไหมบัง
น้ำลายแป้งกับ
น้ำลายแป้ง
สำหรับ ลายแป้ง
อ๋อครับ ด้านบังมีคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับรับคนละครึ่งด้วย
อ๋อครับ
คนละครึ่งเราชนะ
คนละครึ่งห้อยหัวอยู่ครับบัง
<laughs>
<laughs>
ได้ติด ขนมเบื้องก็ ทำยากพอสมควรครับเพราะว่า มันอยู่ที่ฝีมือและประสบการณ์ของคน ก็ใช้เวลา นานกว่าจะทำได้ การผสมแป้ง
อันนี้การต้มแป้งใช่ไหมครับบัง อันนี้น้ำกินใช่ไหมครับบัง
น้ำเปล่ากับน้ำชายน้ำกินนะครับ
อ๋อครับ
น้ำเปล่ามันจะ ช่วยก็เรื่องของความหอมในเนื้อขนม แต่ก็ผิวขนมมันจะไม่กระด้าง
อันนี้แป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้านะครับ
ครับผม
ฝั่งนี้ก็กำลัง ขูดมะพร้าวอยู่นะฮะ มะพร้าวอ่อนนะ
อันนี้จะตวงมาแล้วนะครับ
จะตวงมาแล้วใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับ
นมนี่1 กิโลประมาณกี่แผ่นได้ครับบังจะเป็นกัน
1 กิโล 1 กิโลแป้งจะอยู่ที่ประมาณ10แผ่น
อ๋อครับผม
10 กว่าๆเลยแต่ว่า เรา ส่วนผสมของเรามันสามารถดัดแปลงได้ตาม
นี่เราจะล้างแป้งขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมโตเกียวครับหรือว่าภาษาใต้ภาษาถิ่นเขาเรียกจะเป็นนุ่มขนมจีบ
ขนมจีบนะฮะ อันนี้เป็นแป้งเดียวกันอันนู้นไหมครับ
อันนี้เขาเรียก แป้งหมี่ครับ
อ๋อครับ
คุณสมบัติของแป้งหมี่ก็คือทำให้ขนมนุ่ม
มันกลายสีเลยใช่ไหมบัง
ใช่ครับ
เมื่อกี้นานจะเป็นออกสีแดง
เราผสมสีเล็กหน่อยครับเป็นสีเหลืองไข่
ๆอ๋อ นี่นะครับ แป้งขนมโตเกียวนะฮะ
จะเป็นน้ำหอมวานิลลานั่นเอง ช่วยในการ ปรุงแต่งกลิ่นนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนี่จะขาดไม่ได้สำหรับขนมหวาน
น้ำตาลใช่ไหมครับ ไข่ไก่
ครับ ตามด้วยไข่ไก่
มันช่วยในการอะไรครับไข่ไก่เนี่ย
ไข่ไก่มันทำให้นุ่มกรอบครับ
นมกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำให้ขนมกรอบ แล้วก็ มีความนุ่มเวลากัดเวลาเราเคี่ยวกินนะ
อ๋อครับ
คล้ายๆว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
สูตรของผมจะเป็นสูตรนมนะครับขนมโตเกียวเนี่ยเพราะว่าทางภาคใต้ทางแถบฝั่งตรังสตูลฝั่งเนี้ยเขาจะนิยมกินกัน แบบนิ่มแบบนุ่ม
อ๋อครับ
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ส่วนประกอบเสร็จครบเรียบร้อยครับ พร้อมลงกระทะใช่ไหมครับ
ใช่จะทำนุ่มมือก่อน
ครับตอนนี้เราจะมาทำ
ไฟ
ขนม ถังแตกหรือปอดควายนะครับ ทางปากใต้ครับจะเรียก
ดับไฟ
อันนี้ใส่เยอะไหมครับบัง ในหนึ่งกระทะ
อันนี้เทสไฟก่อนครับ
เทสไฟก่อนใช่ไหม ว่ามันร้อนหรือยังใช่ไหม
ใช่พอมันดัง แป้งในกระทะกับ กระทะว่านุ่มขึ้นแบบนี้คือโอเคสามารถทำได้เลยใช่ครับเนี่ยนุ่มมันจะแตกขึ้น
อันนี้ร้อนแล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับ
คือนุ่มก็ได้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม การตวงจะใช้ ประสบการณ์นะครับ จะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยทำมามันสามารถทำให้ได้เป๊ะๆ
ประสบการณ์ใช่ไหม อ๋อครับ
การตวงขนาดว่าควรใช้แป้งเท่าไหนเท่าไหนมันอยู่ที่ ทำจนชินแล้ว
ทำจนชินแล้วจะชำนาญแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับชำนาญแล้ว
อันนี้ถ้าไฟร้อนรอประมาณกี่นาทีได้ครับบัง
ประมาณ2 ถึง 3 นาทีครับ
2 ถึง 3 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับมะพร้าว
หน้ามะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ มะพร้าวอ่อน ขั้นตอนต่อไปครับบัง
ใส่น้ำตาลครับ
ใช้น้ำตาลใช่ไหมครับ
น้ำตาลนี่แต่ละที่ความนิยมจะไม่เหมือนกันครับ บางทีก็กินหวานมาแต่ที่ผมเคยขายมาแทบจะอยู่ติดทะเลอะ แต่ฟังที่อยู่ติดทะเลจะ กินหวานกันมา ใช้น้ำตาลมา ก็ทำตามใจลูกค้า
แล้วก็เอาฝ้าครอบไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้รอให้มันสุก
ตอนนี้รอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนแต่ว่า ซุกด้วย
ของผมจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ เว้นระยะห่าง ติดก็เยอะนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมครับ
ครับ ก็ ใช้ประสบการณ์ <laughs> ความอดทน
นี่เสร็จแล้วนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ บังก็มาเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
บังก็จะเริ่มทำขนมโตเกียวนะครับ
ครับเจ็ดกระทะด้วยไข่แดง
กระทะด้วยไข่แดงนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กระทะนี่มันได้ที่กี่ลูกครับบัง
ได้แถวละ7 ลูกครับ
แค่ละ7ใช่ไหมครับ
แถวละ20 บาทสองแถวก็ ทำครั้งหนึ่งได้40 บาท
อ๋อครับผม นี่โรไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานครับนุ่มนี้จะสุกอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ลูกค้าบังก็มาเลยนะครับ
เอาใกล้แล้ว เรียบแต่ว่าน ว่าแยกก็ที่บ้านเพิ่งเสร็จเฉยๆนี่
อืม
แยกกวดแยกก้ม
ครับ
ตายไปเยอะเลยเนี่ย เอาปากกาเอา
ครับขอบคุณครับใส่ถุงไหมครับ
อ้าว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ ต้อง ต้องลุงได้แล้วครับ
ครับผม
ฮะเนี่ยมาบ้านหลวง เยี่ยมล้านเยี่ยมล้านกาสวัสดีค่ะสวัสดี เออเก่งเก่งเก่ง
ได้แล้วครับ
นี่บังค่ายต่อแผ่นแผ่นต่ออะไรครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แบบนี้7 ชิ้น 20 บาทครับ
แบบนี้จะชิ้น20นะครับแบบนี้แหละครับ
ครับชิ้นละ3 บาทอันนี้40ครับ อันนี้แผ่นละ40ครับ
แบบ อันนี้แผ่นละ40ใช่ไหมครับ
ครับรับมา100ส่วน60 บาทครับ ขอบคุณครับ
ทำไว้มา
ถ้าทำชามันจะร้อนครับ
ทำชามจะร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นด้วยไฟมันต้องร้อนธรรมดาครับ ต่อไปก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าเป็นทรายกรอก
ใส่กรอก
ครับแต่อย่าเป็นทรายสังขยามันจะมี ปกติแล้วมันจะมีหลายทรายครับแต่ว่าทำคนเดียว <laughs> ไม่ทัน
อ๋อครับ
ก็เลยได้แค่สองทราย
ค่าดีไหมครับบางช่วงนี้เยอะไหมครับ
ช่วงโควิดก็จะเงียบๆอะครับ จากยอดที่ขายได้วันละ3,000 ถึง 4,000 <laughs> ตอนนี้ก็ เหลือแค่พันตอน
ลำบากกันหมดนะครับบางช่วงนี้
ลำบากครับยุคโควิดลำบากมากแต่ว่า ก็ต้องสู้อะครับต้องสู้ต้องทนต้องทำครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรา ถ้าเราไม่ทำ <laughs> ก็ไม่มีกิน
ใช่ครับไม่มีกินแต่เราไม่ทำครับ
ภาระก็ยังต้องคงดำเนินต่อไป
อันนี้ฮอทดอกใช่ไหมครับ
ครับไส้กรอกฮอทดอก
อันนี้ลวกหรือยังครับหรือว่ายัง
ลวกแล้วครับ
ลวกแล้วใช่ไหมครับ
ครับทำให้สุกแล้ว
ทำให้สุกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋อครับ อันนี้บางเสียบไม้ทำได้ครับ
ทำขนม เป็นขนมไส้กรอก แบบยาวแบบกรอบครับ
อ๋อครับ
แบบนี้
นี่นะครับหน้าตาที่ออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่บังค่ายเมื่อกี้หมดแล้วนะครับ
ครับมันเหลวฟองนึงเลยเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวจะห่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ห่อเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันคนละทรงกัน
อ๋อครับได้ครับเอากี่อัน อัน10 บาทครับ
ตำถึงปุ๊บก็คนมากินเลยนะครับไอ
อันละ10 บาท
อันยาวๆนี่นะครับ อันละ10 บาทนะครับ
หนึ่งกีบเลย
ก่อนที่จะมาทำขนมบังทำอะไรมาก่อนครับ
ย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้วผมทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับผม
เป็นพนักงานบริษัทนี่แหละแต่ว่าด้วยว่า เศรษฐกิจ <laughs> มันไม่คงที่
อ๋อครับผม
มันยอดของผู้ประกอบการเขาก็ได้ไม่เต็มที่ก็เลยทุกลดขาแรง
อืม
ทุกลดเบี้ยขยันอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยตัดสินใจ เป็นการ <laughs> ตัดสินใจครั้งใหญ่หลวงเลย
อ๋อครับ
ตัดสินใจแล้วมาอยู่บ้านก็ มาสืบ ก็เรียกว่าเป็นมรดกของพ่อแม่ครับ
อ๋อมรดกของพ่อแม่นะครับ
ใช่
ร้านบังตั้งอยู่แถวไหนครับ
ของผมเนี่ย ส่วนมากผมจะขายในงาน
ในงานนะครับ
เรื่องงานอะไรต่างๆอ่ะผมจะขาย ลงในงานแล้วก็ถ้าในกรณีที่ไม่มีงานอ่ะผมจะไปตั้งขายตามจุดต่างๆเช่นเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมมาตั้งอยู่ที่ สามแยก สามแยกตรงนี้ หน้าวัดยาบุญนะครับ
ครับ
หน้าวัดยาบุญใกล้กับป้อมมานั่ง แล้วก็ที่จุดที่ว่าหลักๆที่ไปขายอยู่ก็กสุกร
เกาะสุกร
ครับก็ ท่าเรือกาเซโรงเรียนนาลี จังหวัดตรัง
ครับ
ก็หาดราไว
หาดราไวย์
หาดราไวละงู
ครับ
จังหวัดสตูลแล้วก็ท่าแพครับ
มีผลกระทบทางโควิดนี่มากน้อยแค่ไหนกับบัง
ไอ้เรื่องผลกระทบนี่ มีมากพอสมควรเลยครับ มี ยกตัวอย่างเช่นงานก็ไม่มีการจัดงาน
ใช่ครับ
ก็ ขาดรายได้ไปพอสมควรเลยแหละ ก็เลยอาศัยว่าวิ่งตามจุดต่างๆที่ว่าตามสถานที่สำคัญตามแยกตามอะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับ
เก็บจาก <laughs> ยอดได้เยอะๆก็ลดลงมา <laughs> พอสมควร แต่ก็ต้อ
อ๋อครับ ต้องสู้อะครับบัง
งสู้ต้องทำต้องประทังชีวิตต่อไปเพราะว่า ภาระต่างๆที่ว่า <laughs>
ใช่ครับ
มีมันไม่ได้ลดไปเลย
ครับผม
มันก็ยังมีคงดำเนินอยู่ <laughs> ของมัน
ติดตามบังได้ทางไหนได้มั้งครับไอ
ถ้าเป็นทาง Facebook จะเป็นชื่อครับอภิชัยเจซาแล้วก็ทางไลน์ครับวัววัวคันไทยแล้วก็เบอร์โทร
ครับ
064 239 9222 ครับผม
ครับ ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเด็กใต้พาลุยด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ ชิมขนมจากบังก่อนนะครับ อร่อยครับ มาเจอกันไหมครับ